เป็นข่าวสารอายาคาชิที่เปิดให้อีเวนต์ในเนื้อเรื่องโรแมนติกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการเพิ่ม แบบว่าเพิ่มเพิ่มแรงหรือเปล่านะคะ ก็จะเพิ่มแรงก็คือปกติแรงเนี่ยมันจะอยู่ที่ห้าร้อยใช่ไหม เขาก็เพิ่มให้เป็นเจ็ดร้อยนะคะ โอ้โห ใครจะไปสูงขนาดนั้น มินจิก็เพิ่งกำลังสามร้อยอยู่เลยนะคะ ถ้าใครถึงห้าร้อยแล้วเนี่ย คอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ แล้วก็อันที่สองเนี่ย ก็จะเป็นขยายจำนวนสูงสุดของช่องการ์ด โอ้โห ปกติมีห้าร้อยอยู่แล้วนะคะ เพิ่มไปอีกร้อยก็เป็นหกร้อยนั่นเองนะคะ ก็คือเข้าไปที่ร้านค้า แล้วก็กดไปที่ใช้เพชร แล้วก็เลือกค่านะคะ ก็คือก็เพิ่มได้ ต่ำสุดก็คือที่ห้าช่องนะคะ ก็คือเพิ่มได้ห้าช่อง ห้าช่อง หรือว่าจะกดทีเดียวเป็นร้อยๆช่องก็ได้นะคะ แต่ต้อง ต่ำสุดห้าช่องนะคะ แล้วก็ใช้ห้าเพชรเนาะ แล้วก็เปลี่ยนจำนวนแรกด้วยนะคะ จำนวนแรกทามะด้วยเนาะ แต่ก็คงจะเป็นทามะที่ใช้ในการฝึกฝนนะเนาะ ก็คงไม่ใช่ ทามะที่เป็นใช้พัฒนานะ คิดว่าแบบนั้น เพราะว่ายังไม่ได้เข้าไปดูในร้านค้านะคะ แล้วบริการอีเวนต์เนื้อเรื่องบทโรแมนติกเนี่ยนะคะ ก็คือเขาได้เปลี่ยนใหม่เนาะ ปกติเขาอ่ะจะให้ใช้ เขาก็จะให้อ่านทีละสิบ สิบตอน สิบตอนอะไรเงี้ยใช่ไหม แต่อันเนี้ยเขาก็จะเปิดเป็นโรแมนติกเลย ก็คือคนละสองบทนะคะ ก็คือเขาจะปรับเปลี่ยนใหม่ก็คือตั้งแต่ อีเวนต์คำอธิษฐานใน คำอธิษฐานใต้แสงดาวนั่นเองนะคะ เขาก็จะเริ่มไปเลยนะคะ แต่ตอนนี้ก็เริ่มแล้วนะ ก็มีแล้วนะคะ แต่มินจิยังไม่ได้ไปอ่านเนาะ ถ้าใครอยากให้มินจิอ่านเนี่ย คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวมินจิจะมาอ่านเนาะ ถ้าไม่มีก็ไม่อ่านนะ <laughs> อ่า ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ อันนี้ก็จะเปิดเนื้อเรื่องครึ่งหลังครั้งแรกของบทพบค่ำนะคะ อาคิยาสุครึ่งหลังจะเริ่มเปิดก็คือสิ้นเดือนเดือนนี้นะคะ เป็นต้นไปเนาะ ก็เก็บกุญแจกันเยอะๆนะคะ เพราะว่ามินจิก็มีกุญแจเยอะนะ เออ <laughs> มีร้อยสามสิบกว่านะ ถ้าแบ่งได้ก็จะแบ่งนะคะ <laughs> แล้วก็ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด นะคะ ก็จะมีการจัดคำ จัดแคมเปญสำหรับผู้ที่อ่านเนื้อเรื่องด้วยนะคะ แล้วก็ จบแล้วนะคะ ก็ รออาคิยาสุเลยนะคะ จริงๆมินจิอะรออาจารย์ยาคุโมะนะ เพราะว่ามินจิอยากอ่านของอาจารย์ยาคุโมะมากๆ แล้วก็อยากรู้ด้วยนะคะว่า อาจารย์ยาคุโมะเนี่ยเขาเป็นแวมไพร์อย่างที่พวกเราคิดกันหรือเปล่านะคะ แต่ดูท่าทางลักษณะจากการ์ดจากชุดอะไรเนี่ย ก็แน่นอนว่าแกน่าจะเป็นจริงๆนั่นแหละนะ คลิปนี้นะคะ มินจิก็ขอจบเพียงคลิปเท่านี้ก่อนนะคะ มาสั้นๆนะคะ เดี๋ยวมินจิจะไปเล่นอีเวนต์ต่อแล้วนะคะ ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมินจิด้วยนะคะ อ๋อ แล้วก็อย่าลืมนะคะ YouTube Short มินจิตอนนี้มีการรวมรวมชุดของแต่ละตัวละครนะคะ มินจิก็จะทยอยทำเรื่อยๆนะคะ แล้วที่เห็นอยู่เอาอีนี่ก็คือมินจิไม่ได้สุ่มกาชานะคะ มินจิไม่รู้เนาะ <laughs> ยังไงก็ไปก่อนนะ บ๊ายบายจ้า